สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำบ้านให้กับ NPC เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องมาเตรียมของกันก่อนของผมก็ได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมไว้แบบว่าพร้อมเลย ตามจริงคลิปนี้ผมก็ได้อัดไปแล้วแหละทีหนึ่งแต่มันมีปัญหาครึ่งคลิปผมก็เลยยังไง ไม่ได้ลงแล้วก็ทุบบ้านแล้วก็ทำใหม่เลย บ้านมันก็จะดูแปลกๆสักนิดหน่อยนะแปลกมากเลย มันยังไม่เสร็จ มันก็ดูแปลกสิ จากเมื่อ part ที่แล้วบ้าน NPC ผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นอะไรที่โชคดีมากเลยเมื่อกี้ อยู่ดีๆ ไฟดับเฉย ดีนะยังมีตัวสำรองไฟ ตอนนี้ผมก็มีตัวสำรองไฟเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวสำรองไฟนี่บอกเลย เกมอาจจะพังก็ได้ หรือไม่ก็คอมพิวเตอร์อาจจะพังก็ได้ เอาล่ะทุกคน ก่อนที่เราจะมาทำบ้านตรงนี้ ผมก็จะพาไปดูตรงนู้นก่อนเลย จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้ทำบ้านให้กับ NPC ก็ได้ทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้ตกแต่งไว้แล้วด้วย ผมก็ได้ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะ เมื่อ part ที่แล้วแต่ผมยังไม่ได้ลงไง คลิปมันเสียสักก่อน โอเค ก็มีต้นอาเซเลีย แล้วก็มีปลูก ปลานิดหน่อย NPC หาย อ๋อ นี่ไงหนึ่งตัว กว่าที่ผมจะลากมาได้นี่ โอ้โห บอกเลย ยากมาก ใช้รางรถไฟลากไง ผมก็ใช้รางรถไฟลากมา นี่ไง รอยต่อตรงนี้ ลากมานะลากง่าย แต่พอเอามาไว้ตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะเดินขึ้นไปบนบ้านฝั่งนู้น แล้วมันก็จะเดินกลับไปตรงนี้ มันจะเดินวนไปวนมา อาชีพมันไม่เปลี่ยนนะ สุดท้ายมันก็เปลี่ยนจนได้เลยอาชีพเนี่ย ผมต้องการเพิ่มนะ ผมต้องให้อาหารเพิ่ม หรือไม่ก็ให้ NPC เลี้ยงกันเอง เพราะว่าจะได้มีไง มีประชากรเพิ่ม เตียงนอนมีทั้งหมด 4 เตียงนะ มีประชากรเพิ่มได้ 2 คน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางมาฟาร์มต้น chorus flower นะ ผมก็ได้ฟาร์มยังไง ฟาร์มต้น chorus flower แล้วมันก็ได้เป็นอะไรวะ เป็น chorus fruit ใช่ แล้วผมก็ได้เอาไปเผาแล้วด้วยนะ เผานิดหน่อย โอ้ย ลามะ ลามะ ขี่หน่อยได้ไหม ขี่ไม่ได้ซะด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปทำบ้านกันต่อเลย ตรงนี้ก็จะมีต้นอาเซเลีย แล้วก็ปลูกป่านิดหน่อย ปลูกป่าเหรอ ปลูกหญ้าสิ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำบ้านกันเลยนะ เมื่อ part ที่แล้วตอนที่ผมอัดคลิปไปบอกเลยว่างงทั้งคลิป งงจนถึงครึ่งคลิป และคลิปมันก็มีปัญหาเลย ไหนๆก็ทำใหม่เลยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีพลุด้วยไง อยากจะมีพลุสักหนึ่งชุด ผมมี gunpowder หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูก่อน ต้องไปหา gunpowder ก่อนนะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ไม่เป็นไร เดินข้ามตรงนี้เลยละกัน แปลงผักมันคงไม่พังหรอก ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะมีปัญหาในการสร้างบ้านหรือเปล่านะ เพราะว่าผมกดวางของมันวางไม่ค่อยติดนะ เพราะว่าเมาส์มันจะพังนั่นเอง มีหรือเปล่าวะ ผมจำได้ว่าผมไปฟาร์มมาไว้แล้วนี่ โอเค มีทั้งหมด 10 ชิ้น 10 ชิ้นก็น่าจะโอเค เดี๋ยวเอาปีก elytra มาก่อนเอาละเดี๋ยวเราจะไป craft ของกันก่อน ตรงนี้ก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยนะ ทำเป็นยังไง เป็นรั้วหินตรงนี้ เอาหินมาแปะเป็น cobblestone แปะตรงนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงฝั่งนู้นเลย ตรงนู้นผมก็ได้เคลียร์พื้นที่เป็นที่โล่งๆแล้ว เอ๊ะ เมื่อ part ที่แล้วผมพูดไปแล้วหรือยังไหมเนี่ยจำไม่ได้ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลย ประมาณ 7 วัน 8 วัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ตรงนี้ผมก็จะปล่อยให้ NPC เป็นอิสระนะ แบบว่าเดินออกเดินเข้าได้อย่างสบาย เอ้ยเดี๋ยวผมจะเดินเข้ามาที่นี่ทำไมล่ะเนี่ย เอ้า NPC ที่ไม่เปลี่ยนอาชีพ1ตัวเฮ้ยอย่างนี้อยากจะลากไปไว้ตรงนู้นเลยนะแต่มันใช้เวลานานมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวกระดาษไปไหนหมดแล้วเนี่ยโอเคอย่างน้อยก็มีกระดาษตรงนี้12ชิ้น เหลือ2ชิ้นได้มาทั้งหมดกี่วะ30โอเคผมก็ยังไม่มีเวลาได้ไปฟาร์ม sugar cane เลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่มีเวลาสิ ผมก็ฟาร์มไปนานแล้วนี่แล้วทีนี้มันก็กำลังโตด้วยน่าจะกำลังโตแหละแต่มันก็โตเต็มแล้วแหละผมฟาร์มไปตั้งนานแล้วแหละแต่ยังไงอะเข้าเกมมาแป๊บเดียวแล้วก็กดออกไงมันก็ดูแบบว่าเหมือนมันนานซะหน่อยนะ มันก็ไม่ได้นานอะไรมากหรอก โอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มสร้างกันเลยผมก็จำสูตรวิธีการสร้างไม่ได้แล้วด้วยเดี๋ยวใส่ปีกลิท่าก่อนเลยนะปีกลิท่าอย่าเพิ่งใส่ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยังไงเสียจังหวะตอนเวลาเรากระโดดไงเราจะใช้ไม้โอ๊กดำวางตรงนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็น่าจะประมาณนี้แหละผมว่าเนี่ย5บล็อกหรือเปล่าวะ1 2 3 4ประมาณสัก4บล็อกนะไม่ใช่5บล็อกโอเคประมาณนี้แหละตามที่กะไว้เลยประมาณนี้ด้านบนก็จะดูสูงๆสักนิดหน่อยนะต้องไปเอา stone brick มาด้วย stone brick อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่มันเป็นแบบของบ้าน NPC เป็นบ้านหลักนะผมก็ได้ไปก๊อปมาแล้วก็ดัดแปลงนิดหน่อยนะ stone brick อยู่ไหนวะเนี่ย stone brick อยู่นี่อันนี้ก็เก็บกล่องรวมเลยไงแบบว่าเตรียมของไว้พร้อมไงเตรียมของไว้พร้อมแต่ไม่มีเวลาได้อัดคลิปอ่ะประมาณนั้นแหละโอเคต่อตรงนี้ขึ้นนิดหน่อยประมาณนี้ต่อไปก็ตรงนี้ ทำเป็นทางเข้านะตรงนี้เนี่ย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวพื้นตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นบล็อกคอนกรีตแล้วกันนะบล็อกคอนกรีตผมจำได้นะว่ามันเหลืออยู่แค่นิดเดียวมันเหลือประมาณสัก9ชิ้นไม่น่าพอนะใช้บล็อกคอนกรีตทำเนี่ยโอเคเดี๋ยววางกันต่อเลย ทำเป็นมุมแบบนี้ มันก็จะดูคุ้นๆสักหน่อยนะก็คือเป็นบ้านของ NPC แบบจริงๆเลยอ่ะ โอเคผมก็จะดัดแปลงนิดหน่อยนะ รอบนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเมาส์ว่ะก็ทำไปก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะมันต้องต่อขึ้นอีก1บล็อกนะเดี๋ยวต้องต่อขึ้นอีก1บล็อกประมาณนี้เลยทุกคนโอเคประมาณนี้ แล้วก็ปิดชั้นบนชั้นบนตรงนี้ผมก็จะใช้เป็น stone brick แล้วกันนะโอเคประมาณนี้ปิดไว้เลย ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อแบบนี้ด้วยก่อนอื่นเราก็ต้องมาเอาบันไดก่อนบันไดผมก็ craft ไว้แล้ว6ชิ้นโอเคด้านหลังก็ทำเป็นแบบนี้มีช่องใส่กระจก2ช่องตรงกลางตรงนี้ก็จะใส่บันไดแบบนี้เลยไม่ใช่เป็นยังไงบันไดทางขึ้นแบบ ใช้บล็อกบันไดทำอ่ะ โอเคประมาณนี้โอเคตอนนี้ชั้นบนก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยขุดตรงนี้ออกนิดหน่อยนะ บันไดนั่นเอง ต้องต่อบันไดขึ้นไปอีกประมาณสักกี่บล็อกเอ๊ะทำไมมันดูสูงแปลกๆวะเนี่ย มันใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนะมันผิดพลาดอะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมว่ามันก็น่าจะประมาณนี้แหละประมาณนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิ อาจจะผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะมันต้องลงมาอีกนิดหน่อยนะมันดูสูงเกินไปเดี๋ยวผมขอขุดระวางใหม่เลยละกันนะเอาให้มันเสมอกันตรงนี้ประมาณนี้แต่ด้านบนมันจะดูสูงไปหน่อยนะแบบมันดูสูงมากเลยแหละก็น่าจะประมาณนี้นะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าโอเคประมาณนี้แล้วก็ต่อแบบนี้ตรงนี้ก็ ยังไงดีวะเนี่ยขุดออก1บล็อกเหมือนเดิมแบบนี้เลยไอ้ด้านหน้ามันขนาดนี้หรือเปล่าวะ ประมาณนี้ละกัน ในการทำบ้านมันก็จะดูแบบงงๆสักหน่อยนะเอาจะมืดแล้วเหรอเนี่ยไม่ได้เอาเตียงนอนมาด้วยไงว่าจะเอาเตียงนอนมาเมื่อกี้ลืมตรงนี้ก็เป็น หน้าต่าง1บานเหมือนเดิมตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะทางเข้าแบบนี้ประตู2บานตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงใช่เลยตรงนี้เป็นระเบียงไม้โอ๊กดำผมพอหรือเปล่าวะเนี่ยไม่น่าพอไม่พอก็ค่อยไปคราฟมาใหม่แล้วกันนะตรงนี้ก็จะปิดให้สนิทเลยไม่ต้องมีกระจกอาจจะมีก็ได้นะกระจกเนี่ยตรงนี้แล้วก็จะใส่กระจกกี่บานดีวะเนี่ย2บานแล้วกันนะมันว่าง2ก็ต้องใส่2ตรงนี้ขุดออกตรงนี้เดี๋ยววางตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็ไปนอนก่อนเลยแล้วกันนะพอดีเลยผมได้เตรียมกระจกไว้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกระจกก่อนผมก็น่าจะได้เตรียมไว้แหละทุกอย่างคือพร้อม เอากระจกนี่ไง20พอเลยแหละเหลือถ้าไม่พอก็ค่อยไปคราฟมาใหม่นะเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเยอะมากเลยลืมไปด้านหน้าตรงนี้ไม่มีกระจกนี่หว่า เดี๋ยวต้องไปนอนก่อนเดี๋ยวผมต้องบินไปนอนก่อนนะโอเคนอนเลย ตอนแรกว่าจะเอาเตียงนอนไปไม่เอาไปดีกว่านะตอนนี้ผมก็มีแมว2ตัวนะเลี้ยงแมวไว้2ตัวตรงนี้เลยผมก็ได้ไปขุดยังไงฟาร์ม creeper ของผมออกเป็นที่เรียบร้อย ตรงนู้นหายไปเป็นที่เรียบร้อยมันก็เหลือแมว2ตัวนี่แหละที่ยังอยู่รอดนะเดี๋ยวผมต้องเผาเนื้อก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนื้อของผมมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเหลือแค่13ชิ้นเหลือนิดหน่อยโอเคไปเดี๋ยวไปทำบ้านกันต่อเลย เดี๋ยวด้านบนตรงนี้ค่อยแก้ไขทีหลังแล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันดูสูงเกินไป ไว้แล้วค่อยแก้ไข โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อเลยกระจกชั้นบนยังไม่ได้วางใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปวางกระจกชั้นบนก่อนบนหลังคาผมจะใช้เป็นบล็อกอะไรอ้าวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย creeper ไม่ใช่ creeper สิถ้าเป็น creeper ก็ระเบิดไปนานแล้ว skeleton ใช่เลยผมก็จะวางบล็อกปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากบ้านหลังนี้เนี่ยโอเคประมาณนี้ต่อไปก็แปะกระจกด้วยเดี๋ยวจะลืมแปะกระจกเอา โอเคประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนแล้วก็เตียงนอนตรงนี้ก็จะเป็นของตกแต่งอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละอันนี้ก็รอดูแล้วกันนะว่าผมจะตกแต่งอะไรบ้างประมาณนี้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวนะ ขุด บล็อกตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ใส่เป็นไม้โอ๊กดำไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะไม้โอ๊กดำเนี่ยโอเค ประมาณนี้แล้วก็ ยังไงวะ เริ่มจะงงๆแล้วตอนนี้เนี่ยต้องขุดออกอีก1บล็อกหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวต้องขุดออกอีก1บล็อกนะมันต้องขุดออกอีก1บล็อกว่ามันเกินมา1บล็อกนั่นเองตอนที่ผมทำผมกะยังไงของผมวะเนี่ย ผมก็ได้ไปลองทำแล้วไงมันก็ออกมาแบบดูดีเลยแหละแต่พอมาทำจริงๆแล้วมันลืมไปหมด ว่าต้องทำไงแล้วหลังคามันจะหันไปฝั่งไหนวะเนี่ยน่าจะฝั่งนี้แหละประมาณนี้โอเคก็จะปิดโดยที่ไม่ต้องแปะโคมไฟก็ได้นะตรงนี้เนี่ย แปะไว้แบบนี้เลยมันก็จะคล้ายๆกันกับบ้าน NPC หลังแรกที่ผมได้ทำไปนะคล้ายๆกันเลยการวางหลังคาเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้หลังคาผมก็จะใช้เป็นบล็อกอีกแล้วกันนะคาเป็นบล็อกบันไดเลยประมาณสักกี่ชุดวะเนี่ยได้มา40ไม่น่าพอนะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวคราฟมาอีกประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ28ก้อนไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าก็น่าจะประมาณนี้ต่อไปโคมไฟด้วยเราจะลืมไปไม่ได้ก็คือโคมไฟ ทำไมโคมไฟมันน้อยจังเลยวะเนี่ยโคมไฟมันน้อยมากๆเลยไม่รู้ว่าหลังคาสีแดงนี้มันจะดูสวยหรือเปล่านะก็เป็นหลังคาอิฐบล็อกนี่แหละ โอเควางแบบนี้แบบนี้ โอเคทุกคนตอนนี้หลังคาก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่มันก็ยังไม่เสร็จหรอกมันเหลือประมาณสักกี่บล็อกวะเนี่ย เดี๋ยว craft ประมาณสักอีกหนึ่งชุดแล้วกันนะ มันต้องใช้แปะด้านบนฝั่งนู้นด้วย craft มาประมาณสักหนึ่งชุดหนึ่งชุดแบบบล็อกธรรมดานะ แต่ไม่แน่ใจว่าบล็อกบันไดมันจะได้มากี่ชุดประมาณสัก40นะ 44 โอเค เฮ้ยบ้านก็ดูดีเลยนะเนี่ยขนาดว่ายังสร้างไม่เสร็จนะ มันก็จะต้องมีของตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะ ของตกแต่งเล็กๆน้อยๆจะทำให้มันดูสวยขึ้น ที่ผมจะ craft มาเยอะก็ต้องวางแบบนี้ด้วยนะทุกคน นี่เลยต้องวางแบบนี้ แล้วก็แปะโคมไฟ แปะก่อนเลยแล้วกันนะ โคมไฟ แล้วก็โคมไฟด้านบนยังไม่ได้แปะเลย เดี๋ยวไปวางโคมไฟด้านบนก่อนนะ โอเค วางแบบนี้ แล้วก็กึ่งกลางมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กึ่งกลางมันอยู่ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปก็ฝั่งนี้ด้วย เอาลงดิ มันลงไม่ได้นะ มันต้องหาข้อต่อ นี่ไง ต้องหาข้อต่อแบบนี้ถึงมันจะลงได้ ตรงนี้ยังไม่ได้วางกระจกนี่หว่า กระจกเหลือ13 โอเค ได้อยู่ ทำไมตรงนี้มันไม่เสมอกันวะเนี่ย ก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมจะสร้างบ้านแบบนั้นไง มันก็เลย ยังไง เป็นแบบนี้แหละ นี่ไง มันวางยากแบบนี้นี่แหละ มันวางอีกแบบหนึ่งแล้วมันก็ไปอีกแบบหนึ่งไง เฮ้ย วางไม่ได้ วางไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ โอเค กระโดดวางก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวต้องลองกระโดดวางดูก่อน ไม่ถึงซะด้วยนะ ขุดไม่ถึงซะด้วยนะ ต้องต่อขึ้นอีก โอเค 1บล็อก แล้วก็ขุดเลย ประมาณนี้ เอ้า วางไม่ได้ กระโดดวาง โอเค ต่อไปเราก็จะไปตกแต่งภายในกันนะ ภายใน เอาไว้ก่อน มันต้องตกแต่งภายนอกกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะต้อง craft เป็นบล็อกบันไดโดยการใช้ stone brick ก่อนนะ ประมาณสัก1ชุดกับอีก30ชิ้น โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เอาบล็อกรั้วนี่มาด้วย โอเค เก็บของไปก่อนนะ เก็บของที่ไม่ได้ใช้ เก็บบันได scaffolding ดาบเก็บไปด้วย แล้วก็ ประมาณนี้แหละ และเราก็จะวางแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะ โอเค วางแบบนี้ คล้ายๆกันกับบ้านหลังแรกนะที่ผมสร้างให้กับ NPC เนี่ย คล้ายๆกันเลย โอเค ตรงนี้วางผิด เดี๋ยวต้องขุดออกก่อน โอเค ประมาณนี้ ต่อไปก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวผมว่านะ ต้องขุดเอา scaffolding ออกให้หมดก่อน เดี๋ยวไม่งั้นมันจะทำลำบากซะหน่อยนะ การที่เราวาง scaffolding ก็เพื่อยังไง ให้มันวางหลังคาได้ง่ายๆ ขึ้นไปวางหลังคาได้ง่ายๆนะ โอเค มันเหลืออะไรอีกวะเนี่ย โอเค เหลือตรงนี้ ขุดออกเลยแล้วกัน โอ้ อย่างกับเม็ดทราย โอเค ในเก็บของกัน ต้องเก็บให้ครบทุกชิ้น ไม่อยาก craft ใหม่ด้วย มันหาของ craft ยากหน่อย มันก็หาของ craft ไม่ยากหรอกจากที่ผมพูดไว้เมื่อ part ที่แล้วนะ มันต้องไปตีสไปดี้ สไปดี้มันก็ไม่ได้ drop ใยแมงมุมตลอดเวลาหรอกใช่ไหม อาจจะไม่ดูเหมือนกับที่ผมได้ออกแบบไปนะ มันก็ลืมหมดแล้วแหละว่าต้องใส่อะไรบ้าง ตรงนี้แล้วก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะ เราไม่ต้องต่อแล้ว แล้วก็นี่เลย ทำไมเมื่อกี้มันวางยากจังเลยวะเนี่ย แบบนี้ แบบนี้ โอเค แล้วก็แบบนี้ โอเคทุกคน ด้านบนก็น่าจะทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวปิดตรงนี้ไว้ด้วย ปิดไว้เป็น ไม้โอ๊กดำแล้วกันนะ นี่ปิดด้วยไม้โอ๊กดำเลย มันก็จะดูแบบว่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าสวยหรือเปล่านะก็น่าจะดูสวยแหละ ตรงนี้วางไปอะไรดีวะเนี่ยตรงนี้ก็เดี๋ยวขุดออกก่อนไม่แน่ใจว่าจะวางไปอะไรดีมันต้องมีมุมกับมีเหลี่ยมนะถึงมันจะดูสวยเดี๋ยวต้องหาบล็อกเรืองแสงก่อนนะ เอาเป็นอ๋อผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรผมก็จะวางเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะนี่เลยบล็อกที่มันอยู่ใน Nether ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ยมันชื่อบล็อกอะไรวะเนี่ยบล็อกนี้ Slumite เหรออ่านไม่ถูกบางทีก็อาจจะอ่านไม่ถูกก็ได้นะไม่ถูก หรือเปล่านะ Slumite เนี่ย ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะผมก็ไม่รู้อ่านไม่ออกด้วยบางทีก็อ่านออกบางทีก็อ่านไม่ออกแหละ โอเคตรงนี้ ประมาณนี้โอเคต่อไปก็ แบบนี้ แบบนี้เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็วางโคมไฟตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ฝั่งนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโคมไฟรอบๆบ้านต่อไปก็เป็นชั้นบนไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปวางโคมไฟชั้นบนกันก่อนเลยละกันเดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปวางโคมไฟผมขอวางไอ้นั่นก่อน ตรงนี้ก็ขุดออกด้วยมันดูไม่สวยนะถ้าเกิดว่ามันเป็นไงบล็อกมันไม่เสมอกันอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะไรที่ผมจะเอาขึ้นไปบ้างเตียงนอน เตียงนอนเดี๋ยวเตียงนอนที่ผมค่อยมาวางทีหลังก็ได้นะเพราะว่ามันยังไม่มี NPC เข้ามาอยู่ไง โอเคตอนนี้ผมมีแผ่นป้ายไม่ใช่แผ่นป้ายสิเป็นรูปแล้วก็ ประตูไม้โอ๊กดำแล้วก็เตียงนอนด้วยโอเคเอาเตียงนอนมาด้วยเพราะว่าตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วยไปเดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนก่อนที่เราจะไปนอนผมขออีกอย่างหนึ่งนี่เลย เราต้องเอาไม้โอ๊กดำไปด้วยเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่นี่หว่าอันนั้นมันไม้โอ๊กดำแปรรูปไปเดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนคลิปนี้ผมก็อยากจะเปิด shader นะแต่มันเนี่ยตอนเวลาผมวางไฟไปหรือวางโคมไฟไปมันจะดูแบบยังไงดูมันไม่สว่างเท่าไหร่นะมันดูสว่างไม่ทั่วถึงอ่ะผมก็เลยไม่ใส่ shader นะ ประมาณเมื่อคลิปที่แล้วหรือเปล่านะที่ผมลงไปคลิปสั้นๆอ่ะตอนนั้นผมเปิด shader ไงมันก็ดูโอเคในระดับหนึ่งแหละเปิด shader นิดหน่อย สำรวจ map นิดหน่อยไม่ได้ลงคลิปนานอะไรประมาณนั้นโอเคต่อไปก็ด้านหลังฝั่งนี้ด้วยตรงนี้ก็จะไม่แปะโคมไฟนะแปะโคมไฟแค่ตรงนี้เฉย โอเคประมาณนี้ต่อไปก็ ทำแบบนี้เลยเดี๋ยวประตูก็แปะประตูไปก่อนนะเอาประตูแปะไปแล้วนี่ต่อไปก็นี่เลย วางบล็อกรั้วแบบนี้ มันไม่เสมอกันอีกละโอเคตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็วางโคมไฟคนละมุมแบบนี้เลยเดี๋ยวมุมไหนวะนั่น แล้วก็ตรงกลางตรงกลางตรงนี้ก็ใส่ไม่ได้นะเพราะว่ามันคนละครึ่งกันแล้วไงต่อไปเราก็จะวางแบบนี้นี่เลยแล้วก็เตียงนอนชั้นบนตรงนี้ ตอนนี้เตียงนอนไม่มีนะไว้ค่อยไปคราฟมาใหม่มันไม่เหลือที่ว่างให้เดินเนี่ยตรงนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะที่ผมเอารูปมาก็จะแปะแบบนี้ แล้วก็เอาดาบมาไว้ตรงนี้อันนี้เป็นแค่การตกแต่งเฉยๆนะ ตรงนี้ก่อนที่ผมจะไปนอนผมก็ต้องวางประตูก่อนเลยแล้วกันนะก่อนที่เราจะวางประตูเราต้องขุดทำพื้นตรงนี้ก่อน อันนี้เราจะต้องขุดแค่ชั้นเดียวนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นถ้ำผมก็ได้นี่ไงกบดินไว้ประมาณสัก2ชั้นนะ ถ้าขุดลงไปตรงนี้ก็เจอเลยนี่ไงเป็นหลุมเป็นบ่อเลยอ่ะตรงนี้ ด้านล่างก็แปะโคมไฟเป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่แปะโคมไฟสิแปะท็อตนี่ไงผมชอบพูดสลับกันไงโคมไฟกับท็อตเนี่ยเอาล่ะตอนนี้พื้นตรงนี้ก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ประตู โคมไฟตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนั่นไงผมว่าแล้วมันผิดแปลกตรงไหนนี่ไงมันผิดแปลกตรงนี้โอเคทุกคนตอนนี้ก็ตรงเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้มันดูแปลกๆกันเนี่ยเอา ซอมบี้มาซอมบี้มาเดี๋ยวไปนอนก่อนก่อนที่ผมจะไปนอนผมก็ขุดตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะ วางใหม่ไม่น่าล่ะทำไมตอนแรกมันดูแปลกมากเลยนี่ไงมันดูแปลกตรงนี้มันก็จะมีจุดกึ่งกลางตรงนี้ไม่น่าแหละทำไมมันไม่มีจุดกึ่งกลางตอนแรกก็งงอยู่แหละผมว่าผมน่าจะทำผิดแบบไปตอนแรกผมคิดว่ามันจะมีไงหัวฟักทองตรงนี้ประมาณสัก 3-4 หัวนะแต่ไม่เป็นไรประมาณนี้ก็ดูดีแล้วแหละโอเคประมาณนี้เลย ได้เวลานอนไม่แน่ใจว่านอนได้หรือเปล่านอนไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเราต้องตีซอมบี้ก่อนไปไหนแล้วเก็บโคมไฟมาเฮ้ยนี่ไงนี่ โอเคตาย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าบ้านหลังนี้มันเสร็จหรือยัง ก็น่าจะประมาณนี้นะโอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องทำทางเข้าบ้านด้วยเอ้ยก่อนที่เราจะทำทางเข้าบ้านเดี๋ยวผมว่าต้องไปนอนก่อนเดี๋ยวซอมบี้มันจะมาเยอะ ซอมบี้ผมไม่กลัวหรอกผมกลัวอย่างเดียว creeper นี่แหละเดี๋ยวมันจะมาระเบิดบ้านโอเคเดี๋ยวนอนก่อนนอนทะลุกำแพงซะด้วยเดี๋ยวผมว่าผมขุดเอาตรงนี้ออกดีกว่านะเดี๋ยวมันจะนอนแล้วมันทะลุกำแพง ผมก็จะไม่ได้มานอนบ้านหลังนี้หรอกก็ปล่อยให้ NPC มานอนหรือไม่ถ้าเกิดว่าเดินผ่านมาก็อาจจะนอนก็ได้นะหนึ่งบ้านจะนอนได้2คนไม่ใช่2คนสิ4คน4คน5คนเลยถ้ามีเตียงนอนวางเยอะๆนะ โอเคประมาณนี้ยังไม่เสร็จสิมันต้องวางโคมไฟซะด้วยนี่ไงเอ้ยเดี๋ยวโคมไฟจะติดหัวปะเนี่ย โคมไฟไม่น่าจะติดหัวนะแล้วก็ตรงนี้โอเค ชั้นล่างแปะโคมไฟหรือยังวะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูโคมไฟชั้นล่างก่อนโคมไฟชั้นล่างยังไม่ได้แปะเลย โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องทำทางเข้าหน้าบ้านก่อนนะ ทางเข้าหน้าบ้านก็กะแบบนี้ไปก่อนนะ ให้เราทำแบบนี้ไปก่อนต่อไปเราก็จะเจาะแบบนี้ตัดแบบนี้เลย ประมาณสัก3ชั้นนะ3ชั้นเหรอ3แถว3แถวเหรอไม่แน่ใจว่าจะพูดแบบไหน3อะไรดีวะเนี่ยช่างมันละกันนะเดี๋ยวผมก็จะบินไปที่บ้าน NPC หลังนั้นก่อนนะเพื่อที่จะไปเอาดอกไม้โอเคเดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อนตอนนี้ผมมีปุ๋ยหรือเปล่าวะเนี่ยตอนนี้ไม่มีปุ๋ยเลยแล้วต้นอาเซเลียผมอยู่ไหนวะเนี่ยอาเซเลียอยู่ไหนอ๋อนี่ไงปุ๋ยเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเก็บของไว้ก่อนนะผมทำบ้านหลังนี้เสร็จผมก็ต้องย้ายกล่องตรงนี้ไปอีกก็ต้องเก็บของแบบว่า กระจายเลยเก็บแบบว่ามั่วๆเลย เฮ้ยแต่ผมว่าผมก็จะมาทำอีกหนึ่งหลังตรงนี้นะบ้านหลังนั้นก็ปล่อยให้ NPC ทำข้าวตรงนั้นแล้วก็บ้านหลังนี้แถวๆบริเวณนี้ก็ปล่อยให้ทำมันฝรั่งตรงนี้ ก็ทำไปเรื่อยนะ part หน้าอาจจะเป็นบ้านหลังที่3ก็ได้นะไม่รู้ว่าคนดูจะเบื่อกันหรือเปล่านะทำบ้านเยอะเกินเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่ผมจะไปเอาดอกไม้ก็แปะแบบนี้ไปก่อนนะ อันนี้ไม่พอว่ะเดี๋ยวตรงนี้ค่อยแปะแล้วกันนะ แปะตรงนี้ไปก่อนโอเคบ้าน อยากจะเปิด shader มากเลยตอนนี้เดี๋ยวจะบินไปเอาดอกไม้กันก่อนเลยโอเคไปเอ้ยไม่ต้องไปไกลก็ได้นี่มาอยู่ตรงนี้ก็ได้เอาดอกไม้สีแดงประมาณสัก6อันละกัน1 2 3 4 5 6โอเคประมาณนี้แล้วก็ดอกนี้ด้วย6ชิ้นอีก1ดอกโอเคบินไปบินมาอยู่นี่แหละดีนะที่มีพลุผมก็ได้ไปฟาร์มมันนิดหน่อยไง gunpowder เนี่ยฟาร์มมาแค่10ชิ้นเองโอเคตรงนี้ผมก็จะเว้นวรรคให้มันเป็นรั้วนะแปะรั้วตรงนี้ก็น่าจะดูดีแหละตรงนี้ก็ดอกไม้ สลับกันไปแบบนี้โอเคสีแดงแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีแดง มันก็ไม่ต้องทำอะไรให้มันเป๊ะมากนะเดี๋ยวมันจะดูไม่สวยทุกอย่างมันต้องเป็นธรรมชาติแต่มันจะดูสวยตัวนี้ต้นอาซิเลีย1ต้นแล้วก็นี่เลย โอ้ดูดีเลยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยไม่รู้จะติดบ้านหรือเปล่านะ โอเคต้นอาซิเลียมันไม่ติดบ้านนะไม่เป็นไร ดีเลยแหละไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรสิดีเลยที่มันไม่ติดบ้านโอเคแล้วก็ขุดแบบนี้ออกด้วยเราปลูกหญ้าแล้วเราก็ต้องขุดต้นที่มันสูงแบบนี้ด้วยนะเราต้องขุดออกด้วย โอเคประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวด้านหลังค่อยมาตกแต่งอะไรภายหลังก็ได้ ผมเห็นพ่อค้าเล่ร่อนอยู่นี่หว่าตอนนั้นผมคิดว่าผมจะมาซื้อกระดิ่งกับพ่อค้าเล่ร่อนนะซื้อระฆังสิซื้อจากพ่อค้าเล่ร่อนแล้วก็เอามาวางตรงนี้เป็นใจกลางหมู่บ้านไงก็น่าจะยังอยู่แหละอยู่ฝั่งนู้นเลยพ่อค้าเล่ร่อนเนี่ยไว้เจอกันเดี๋ยวค่อยไปแลกดีกว่าก็จะมีประโยชน์บางช่วงนะพ่อค้าเล่ร่อนเนี่ยพออยากจะได้กระดิ่งก็สามารถไปแลกได้นะแลกระฆังนี่ไม่ใช่แลกกระดิ่ง พออยากจะได้ระฆังเฮ้ยระฆังกระดิ่งระฆังนั่นแหละไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะถึง20นาทีหรือเปล่านะแต่ก็โอเคบ้านหลังนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ทำแบบเรียบง่ายไม่ได้ดูยากอะไรมากมายโอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม